ks พวกกู ks เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ผม พูดไงดีวะเธอ มัน ผม ต้องต้องไปที่ที่หนึ่งครับผมอะนะส่วนตัวผม
อะไรครับ ที่ไหนครับ ครับ
ครับ แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะแบบมันจะยังไงแต่ว่าผม
ตอนไหนครับ
มาบอกไปก่อนครับถ้าถ้าว่ามันถึงเวลา
อืม
ก็มันอาจจะแบบอาจจะไม่เต็มที่แต่ว่าแต่ก็เล่นเล่นได้ครับแต่ก็ต้องดูว่าถ้าถ้ามันถึงเวลาจริงๆแล้วมันจะ ได้ไหมสองที่อะไรเงี้ยวันนี้ผม แต่ก็มาบอกไปก่อนครับว่าถ้ามันแบบนี้ผมก็น่าจะ ครับน่าจะได้ไปครับ
ครับครับไม่ไม่ได้ครับได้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 ลองดูถึงวันนั้นก่อนก็ได้ เต็มที่กับตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วพี่ก็ถึงเวลาพี่ค่อยบอกผมก็ได้
ก็มันก็น่าจะปลายเดือนนี้แหละมั้งแต่ว่านั่นแหละ อยากตีสักสักลี่ครับ ก่อน
ได้ครับได้ได้ได้ก็เดี๋ยว ไม่มีรถเงี้ยเนี่ย
ไม่ไม่หมายว่าอันก็ที่เราคุยกันอันนั้นก็ได้ครับก็รอเวลา
ครับ
ครับจะบอกไว้เฉยๆครับนั่นนั่นแหละ
แล้วใครไปบ้างเนี่ย
ผมครับไม่รู้ภูผานี่ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ต้องคุยต้องคุยกันน้อย เพราะมันมันไม่ได้เยอะครับที่นู่นมันไม่กี่คน
ไปไหนครับไปไหนสรุปได้ที่
อันนี้ยังบอกไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าบอทแต่ว่านั่นแหละ
อ๋อ
มันน่าจะน่าจะสล็อตไม่เยอะครับ ยี่สิบแหละเริ่มต้นก็น่าต้องยี่สิบในก็ได้ผมก็อยู่ในนั้นแหละ
อืมได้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  นะครับ
ไม่
รอถึงวันนั้นได้รอถึงวันนั้นแล้วพี่ก็บอกเพื่อนๆด้วยแล้วกัน น้องก็น่าจะ คิดถึงพี่อยู่ เราบอกน้องๆก็ได้ครับน้องๆจะไงหรือว่ารอถึงวันนั้นหรือว่าจะบอกเลยแล้วแต่พี่หน้านี้
เดี๋ยวผมไม่ เดี๋ยว รอรอก็ได้ครับเดี๋ยวรอ
โอเคครับโอเคได้ได้ ไป
เออเธอ เธอ เข้า
ฮะ ฮะ ร้องไห้ทำไม เอ้า
สองเมืองก็ได้มั้งเนาะมันไม่น่ามีอะไรหรอกครับผม แค่แบบบางทีก็ แค่แบบเออนึกถึงอะไรเก่าๆใช่
เวอร์มาก
แล้วจริงก็อยู่มันจะปีเหรอเนี่ย นานอยู่นะ ดูแป๊บเดียวนะแต่นานนะเนี่ย เอาจริงๆ นะครับ ค่อนข้างนานอยู่
ได้เข้ามาจากแรงไหมครับ
เปล่าครับเปล่า
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนนะผมลืมกดเงิน
ก็พอนะให้มันแบบว่าไม่ไม่หนักมากนะแต่คงไม่หนักหรอก อืม แต่อีกตั้งนานครับพูดไว้ก่อนเฉยๆ เพราะแต่เพราะว่าช่วงนี้มันนั่นแหละ แต่ที่เราเห็นว่า เราก็เห็นว่าแบบ
โอ้ ยเขากำลังไม่สบาย
อืมพวกแบบไอ้อย่างเงี้ยพวกแก๊งอื่นเขาก็ออกกันแล้วเว้ย
ไม่สบาย
เก็ตใช่ไหมใครถ้าใครติดตามนะครับ
แต่เขาไม่สบาย้
โอ
เราน่าจะดูปะพวกแบบแบบอาเธอร์อย่างเงี้ยไอออนนวดนู่นนี่นั่นอ่ะก็ออกกันแล้ว
พอดีตู้เย็นมาเขามาส่งอ่ะไม่ได้ไปเปิดของอ่ะ
อ่าเลขอะไรเลขอะไร
เข้าใจใช่
อ๋อเพนหน่อยสิ
ก็เลยแบบเออแต่ผมจริง
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ตู้เย็นใหญ่มาก
เพราะหลักๆไอ้ตัวหลักๆกับผมมันก็เป็นตัวหลักอะแต่ปะคือถ้าแบบไปจริงมันก็ต้องเต็มที่ผมไม่รู้มันจะเป็นยังไงเหมือนกัน
นี่ เขาต้องใช้เยอะหน่อย
คือไม่รู้เหมือนกัน เวทนี่ผมไม่รู้น่าจะไม่ ไอ้โชคไอ้เชือกไอ้เชือกไปหมด ก็ต้องดูว่าเขาจริงจังกันขนาดไหนถ้ามันจริงจังมากจริงๆผมก็ต้อง ไปผมก็ต้องมันก็ไม่รู้อะ แต่ก็ไม่อยากไม่อยากทิ้งตรงนี้นะเอาจริง
คนเราเนี่ยน้อยเลยเนี่ย
คนเราไม่น้อยจัง ทุเรศมากเลยเฮียคนเรา สัตว์ ไปไหนกันหมดนี่
ลาเหรอวันนี้ลาสายขาดเยอะเหรอ
พี่อโนเรียกอะไรพี่อโนเรียกอะไร
เพชรไม่น่าไปครับ แต่ก็เล่นน่าจะจาก story แล้วผมว่าน่าจะมีเรื่องกัน อืม ก็นั่นแหละเราผมคิดว่าเอ้ยถ้ามันต้องไปจริงๆมันก็ แป๊บไอ้เจ๊ก็บอกว่า ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ไปก็ได้โอ้โหมันก็ทั้งคู่แหละทั้งไม่อยากไปแล้วก็อยากไปด้วยเพราะทางนู้นมันก็เด็กน้องๆอ่ะ
บุก
ชุดเก่าอ่ะมันคือที่ที่แบบ
บุกไหมเอาไง ดูแม่ง
ผม
ดูคนน้อยอย่างวะ
เล่นมาเข้าใจปะน้องๆผม ที่ที่แบบ นั่นแหละ
ใช่ตรงแค่มันชุบยาก
อ่ะงั้นเอาอันนี้ก็ได้ไป
เหมือนบ้านอะไอ้เนี่ยเหมือนบ้านเหมือนกันเคสก็เหมือนกัน
ชุบเยอะๆพอ
เข้าใจปะ เคสก็เหมือนบ้านอันนั้นก็เหมือนบ้านเหมือนกัน อันนั้นมันเป็นยิ่งเป็นเหมือนบ้านที่แบบว่าเราเฮ้ย
ถอยถอยถอยมาก่อนก็ได้
แล้วก็หลับได้หลับได้อย่าไปไกลอย่าไปไกล
เล่นตรงบอสเล่นตรงบอสอ่ะ
บอสบอสเล่นเล่นกระสุนหลับนะเล่นกระสุนหลับนะเล่นกระสุนหลับนะ
อย่าไปเกินเยอะนะฝั่งนี้พอฝั่งนี้พอฝั่งนี้พอ
ได้ดู
ชีวิตหลับไอ้ชีวิตคิวหน่อย
โอ้ยกูตายแล้ว
ตัวชูตาย
เพื่อนตายเฮีย
กระสุนกระสุน
ผมชุบชุบผมชุบครบหน่อยพี่มาโคตร
ชุบอยู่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 พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ชุบอยู่
ตอนนายโดนกูอีกแล้วกูตีตรงนี้ ไม่ตีแล้วกัน
มาโคตรมาโคตรชุบดิมหน่อยมาโคตร
ตื่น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 
จะแยกกันดีอยู่
ดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิ ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อน
เพื่อนมาเพื่อนมา
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
เขาอยู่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 ชุบอยู่ไปเลยไปเลย
ได้อยู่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 ดูดีดีดูดี
เอาไป เกิดมาลิ
ไม่ตอนอยู่ชุบไม่ตอน
ครับผมข้างหน้าก็ได้ เนี่ยก่อดำก่อดำก่อดำ
ตาย
เหลืออยู่เด้อ
ไม่มีอะไร
ยังเหลือเด้อ
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยกัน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 
ตายไอ้เหี้ย
สวย
แล้วกันนอนละกันนอนละกันนอนละ
คิดถึงเสมอครับพี่ครับมันมันแต่อยู่นี่แหละไอ้เหี้ย ผมก็อยู่นี่แหละเอาจริงๆแต่ถ้ามันไม่หนักจริงๆนะที่ผมพูดว่ามันถ้าไม่ไม่หนักจริงๆอ่ะ เข้าใจไหม
สุดยอดไนตี้อะชุบลำได้เอาจริงของจริงไนตี้น่ะ
จับกลุ่มเลยจับกลุ่มเลย
อุ้มพี่เป็นลูกอ่ะ
พี่ถุงตายปะเนี่ย ไม่ดิ
ลำจริง
เก่งมากมองเก่งมาก
การคอผมหลายรอบอะ
เอาฉันมาชุบข้างในด้วย
ถุงมากลาง
อันนี้แค่เกริ่นเกริ่นไว้เฉย
มีนางกวยกระหม่องไง
อ่าผมเรา
ไม่ติดโบอะไร
บีเบิ้ลตำบีเบิ้ลตำบีเบิ้ลตำ
คนนอนกลุ่มไหนอะอาโน
ๆพอมันแบบว่าเอ้ยมันพอมาพูดจริงๆอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่พอมาพูดกับบอสจริงๆแล้วมันก็ feel แบบ ก็รู้ว่าแบบพี่แชทดูอยู่นะคนดูก็ดูอยู่ก็รู้อยู่ว่า
นี่เอามาคนกลุ่มนี้
นะ นู่นนี่นั่นเงี้ย
ครูมันกลับมาร้านแล้ว
อืม
ลูกศิษย์ต้องพาร้าน
ผมก็แบบว่า
ป้าอยู่กลุ่มไหนอ่ะ
คุณบี
อยู่กลุ่มอยู่กลุ่มกลุ่ม
ผมก็แบบว่า อืม
ไปยืนดิไปยืนรวมดิ
ใช่หรอ เท่ายังดูมาโคตรดีนอนตายอย่าง ถาหนาด
หาอนาถ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Thank you thank you thank you thank you
ครับ
thank you thank you
ครับ
ไม่เช็คแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้
เช็คละเช็คละเช็คละ
อืม
อ้าวใครไปเนี่ย
ไปไหนก็ได้แต่พี่อย่าทิ้งความบ้ากาม
จริงแล้วครับ
ชิคกันแล้วเหรอ
ไม่ผมก็แค่บอกบอสเฉยๆเกริ่นไว้ก่อนเพราะว่า แกยังไม่รู้ไงผม ตัวไอ้ผาผมไม่รู้เหมือนกัน ว่ายังไง ต้องถามน้องกันครับ